พี่ทัศนียาเสียงพี่ทัศนียานี่ พี่ทัศนียา
อย่างนี้ไปไหนนะเว้ย
พี่ทัศนียา เกิดอะไรขึ้น
อยู่ยังไง
หยุดนะ
ผู้หญิงผู้หญิง
หยุดอย่างนี้นะ
มา
นี่ เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อย
ใจเย็นๆสิมีอะไร
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้สองคนนี้มันเป็นใครไม่รู้มันเข้ามาในบ้านของเราโดยพละการแล้วมันก็มากินข้าวของพ่อเราพอพี่นะว่ามันมันก็เอามีดไล่ฆ่าพี่ หยุดนะ
คุณสองคนเป็นใคร
กูอยู่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
กล้ามาทำเรื่องแบบนี้ในบ้านของเราได้ยังไง
เขาเจ้าเอง มีนามว่าสิงหานุวัฒน์
ใครว่าสิงหานุวัฒน์
สิงหานุวัฒน์
เขาเป็นเจ้า ถอยบังคมด้วยไหมคะ
เจ้ารูปร่างสูง
หม่อมฉันเคยได้ยินแต่ชื่อ เพิ่งจะเคยพบตัวจริงก็วันนี้
หล่อมาก
หม่อมฉันไม่คิดเลยนะไหมคะ ว่าพระองค์ท่าน จะมีนิสัยต่ำช้าขนาดนี้ รังแกได้ แม้กระทั่งผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้
นี่เธอเป็นใครกัน
หม่อมฉันดาราวดี
ผิวขาวยังหยวกกล้วย
หม่อมฉันเป็นคนรัก ของเจ้าพี่นรังสรรค์ไหมคะ
เฮ้ย คนรัก
แก้แค้นเลยพระองค์ท่าน
แก้แค้นยังไง
ป้ามเลย
ปั้มเลยเหรอจัดให้
นี่
นี่แกอะไร
อะไรท้องไม่เอาหรอกอยู่เฉยๆนี่ ทำอะไรอ่ะ พี่พัทยา
นี่แหละจ๊ะ
ในทางไป
แม้นางเอกเห็นตัวโกงทำไมต้องหลงรังเกียจ
อย่ามายุ่งนะ
แม้ทำแข็งขึงตึงเครียดทำเป็นรังเกียจ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ดีกัน
หลีกทางไป
พระเอกนิดตัวโกงหน่อยมันก็ อร่อยเหมือนกัน แต่เราดี
ไม่ชอบตัวโกง
ชอบโจ๊กไหมจ๊ะ
น่าเกลียด
ชอบโจ๊ก
หยุดพูดหยุดพร่ำ หยุดนะ อย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย เราไม่มีจิต
เราดี
พิสมัย
เป็นเมียพี่สิงห์อนุวัฒน์น้อง
อย่าทำนิสัย ดื้อรั้น
เราดี
ขอ ตบปากที่สกปรก อีกคนลามก
เราดี
ตกมัน เลยข้าไป
อย่าตบเราดิ
โอ้ไม่รู้ นี่ไหนจะมาอะไรยังไม่ทำอะไรเลย หมดแล้วไปหมดแล้วนี่ตัวนี้กูด้วย
ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
ช่วยด้วย
อ้าวเอ๊ะ
เฮ้ย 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 ครับเสียงร้องของนาง